สวัสดีค่ะ วันนี้ Tarmchampmamu นะคะ จะมาบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่อาชีพหมอพยาบาลนะคะ แล้วก็รวมถึงอาชีพที่ต้องช่วยเหลือชีวิตคนอื่นนะคะ ว่าจะต้องบูชาอะไรค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ ฉันจะมาแจกทริคค่ะ ทริคในการเปิดค่าการมองเห็นของคุณนะคะ โดยการนะคะกดคอมเมนต์ค่ะ กดหัวใจนะคะ แล้วก็กดติดตามค่ะ จะทำให้ช่องของคุณเนี่ยนะคะ มีค่าการมองเห็นที่เพิ่มขึ้นยอดวิวก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ค่ะ มาถึงคุณหมอคุณพยาบาลทั้งหลายนะคะ แล้วก็รวมถึงเอ่อพวกปอเต็กตึงนะคะ หรือว่าอาชีพที่คอยช่วยเหลือคนอื่นทั้งหลายเลยค่ะ สิ่งที่ต้องบูชานะคะ คือพระแม่กวนอิมค่ะ เนื่องจากนะคะท่านเป็นเทพแห่งความเมตตากรุณาชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ แล้วก็ท่านยังเป็นเทพที่มีความอ่อนโยนมากเลยนะคะ ไม่ว่าคุณหมอคุณพยาบาลนะคะ ทั้งหลายเนี่ยมีเรื่องเดือดร้อนใจอะไรเนี่ยนะคะ ไปขอกับเจ้าแม่กวนอิมได้เลยนะคะ ท่านจะช่วยเหลือแล้วก็เมตตาเป็นพิเศษเลยค่ะ แต่อาชีพอื่นเนี่ยนะคะ ไม่ต้องเสียใจค่ะ กดติดตามช้ำไว้นะคะ เพราะว่าช้ำมีคลิปดีๆอย่างนี้ค่ะ มาบอกทุกคนในทุกวันเลยค่ะ แล้วถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ